EP สองพันห้าร้อยห้า ข้อหารือภาษีอากร วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่มกรณี การนำเข้าสินค้า ข้อหารือ บริษัทกอไก่ ได้นำเข้าสินค้าสองรายการดังต่อไปนี้ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบ เพื่อผสมในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงโดยไม่สามารถใช้ในการบริโภคสำหรับคนได้ ข้อหนึ่ง สินค้าชื่อ CASSIA GUM POWDER วงเล็บ ผงชุบเห็ด ประโยชน์และการใช้งานคือ ใช้ผสมร่วมกับอาหารสัตว์ โดยเป็นสารเพิ่มความข้น สารก่อเจล สารทำให้คงตัว เติมแต่ง เพื่อให้เกิดความข้นในอาหารสัตว์ ให้เกิดการคงตัวในอาหารกระป๋องสำหรับเลี้ยงสัตว์ทำให้สัตว์เจริญอาหาร กินอาหารได้มากขึ้น ข้อสอง สินค้าชื่อ GLYCINE for Animal Feed Use วงเล็บ อะมิโนไกลซิน สำหรับผสมอาหารสัตว์ ประโยชน์และการใช้งานคือ ใช้ผสมร่วมกับอาหารสัตว์เป็นสารปรุงแต่งกลิ่นรส เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของสัตว์ ช่วยสร้างโปรตีนและช่วยดูดซึมแคลเซียม แต่เนื่องจากสินค้าทั้งสองรายการดังกล่าว ไม่เป็นอาหารสัตว์ที่จะต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ตามพระราชบัญญัติ ควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ ซึ่งบริษัทกอไก่เป็นผู้รับใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วงเล็บแบบบนสหนึ่งบใบไม้นอนหนูสอเสือหนึ่งดังนั้น การนำเข้าสินค้าดังกล่าวเป็นการนำเข้าอาหารสัตว์ซึ่งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่แนววินิจฉัย บริษัทกอไก่เป็น ผู้รับอนุญาตนำเข้าซึ่งอาหารสัตว์จากกรมกรมปศุสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ ควบคุมเฉพาะวงเล็บแบบบนสหนึ่ง บใบไม้นหนูสเสือหนึ่ง โดยบริษัทกอไก่ได้นำเข้าผลิตภัณฑ์สินค้า ทั้งสองรายการดังกล่าว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์กับ กรมปศุสัตว์ แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ดังนั้น หากสินค้าดังกล่าว ได้รับการรับรองจาก กรมปศุสัตว์ว่าเป็นอาหารสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ การนำเข้าสินค้าดังกล่าว ย่อมได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุสอง วงเล็บกอไก่ ประกอบกับมาตรา แปดสิบเอ็ด อนุหนึ่ง วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา แปดสิบเอ็ด ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการประกอบกิจการประเภทต่างๆดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง การขายสินค้า ที่ มิใช่การส่งออก หรือการให้บริการดังต่อไปนี้ วงเล็บงองู การขายปลาป่น อาหารสัตว์ ประมวลรัษฎากร มาตรา แปดสิบเอ็ด ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับการประกอบกิจการประเภทต่างๆดังต่อไปนี้ อนุสอง การนำเข้าสินค้าดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ สินค้าตาม อนุหนึ่งวงเล็บกอไก่ถึงชอชิง